พูดถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับแน่นอนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจ่ายไปแล้วเรื่องราวของเฟสหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็มีการโอนซ้ำไปแล้วด้วยแต่ก็มีคนที่อาจจะบัญชีไม่ถูกต้องบ้างบัญชีถูกปิดหรือว่าเลขธนาคารไม่ถูกต้องก็ต้องไปแก้ไขล่าสุดครับรัฐบาลนะฮะย้ำสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะฮะในการที่จะรับเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
10,000 บาทไปรีบแก้ให้ถูกต้องนะเพราะว่าเขาจะมีการโอนซ้ำในรอบที่2ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นรอบรีไทร์นะคะซึ่งก็เป็นรอบตกหล่นในการรับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็มีการเผยความคืบหน้านะคะว่าจริงๆแล้วกรมบัญชีกลางเนี่ยได้มีการจ่ายเงินไปแล้วประมาณ14ล้านรายนะก็ยังจ่ายไม่สำเร็จประมาณ 300,000 รายค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็อยากจะให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยไปผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุหลักในเรื่องของการที่จะยังไม่ได้รับเงินเพราะว่าบัญชีเนี่ยไม่มีการผูกพร้อมเพย์กับบัตรเลขบัตรประชาชนหรือว่าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดเลขไม่ถูกต้องบ้างแหละรวมถึงกรณีคนพิการบางท่านเนี่ยไม่เคยที่จะมาลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยคนพิการมาก่อนแล้วก็เลยทำให้ไม่มีบัญชีสำหรับการฝากเงินเพื่อรับเงินเข้าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็อยากจะประชาสัมพันธ์ค่ะให้กับพี่น้องประชาชนที่ตกหล่นนะรีบไปดำเนินการให้เสร็จเลยอย่างเช่นการไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสามารถไปได้เลยนะคะที่ธนาคารเนี่ยเพื่อให้เขาแก้ไขบัญชีเงินฝากนะคะซึ่งการจ่ายเงินซ้ำเนี่ยในครั้งที่2ต้องบอกว่าภายในวันที่21พฤศจิกายน
ครับ
2567 แล้วก็ครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายในช่วงของเดือนธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่ให้
ยังมีเวลา
รีบไปดำเนินการเลยนะคะก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยก็จะมีการจ่ายเงินเพราะฉะนั้นแล้วที่ยังไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของการทำธุรกรรมยังไม่ถูกต้อง
เลขบัญชีไม่ถูกต้องนะฮะประชาสัมพันธ์ย้ำกันนะฮะบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีถูกปิดต่างๆเหล่านี้ไปธนาคารเลยให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลให้นะครับช่องทางในการติดต่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ผลการโอนขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติฝากหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะฮะเผื่อที่ใครจะสอบถามรายละเอียดกันนะฮะ02 109 2345 กด 1 แล้วก็กด 5 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการแล้วก็ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะฮะตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะสอบถามข้อมูลคนพิการได้เลยครับที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็สอบถามข้อมูลบุคคลล้มละลายนะฮะหรือถูกพิทักษ์ทรัพย์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชม 02 881 4999 หรือว่าสายด่วนเลข 14 ตัวแล้วก็กด 79
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ประชาชนนะคะที่จะต้องให้ความสนใจเนาะเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทในรอบตกหล่นนะคะต้องบอกว่าโครงการนี้ดีมากๆพี่บอลเพราะว่า
ดีมาก
ประชาชนเนี่ยก็ได้มีการจับจ่ายใช้สอยเงินมากขึ้นมีการเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ